มานี้ นั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการอนุญาตต่างๆแก่ประชาชนเต็มที่ นั่นแปลว่าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนกระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานของรัฐทั่วประเทศจะต้องให้ความสะดวกแก่ประชาชนในการติดต่อแก่ทางราชการอย่างน้อย3ประการให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการติดต่อกับทางราชการเพื่อขออนุญาตอนุมัตินั้นจะต้องติดต่อกับใครที่ไหน 2 จะต้องใช้เวลานานเท่าใดจนกระทั่งเผยแพร่ความรู้นี้แก่องค์การเพื่อให้บริการข้ามกระทรวงเชื่อมโยงกับ 20 กระทรวง 148 กรมของประเทศ
5 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ต่อไปนี้นะคะเว็บไซต์ World Wide นะคะ
ถ้าแบบว่าลุกไม่ไหวจริงๆอะวันนั้นน่ะถึงจะหยุด
พี่เราผมเชิญเลยนะครับ แล้วก็ช่วงแรกขออย่างที่ผมกราบเรียนนิดนึงนะครับว่าขอถอดเสื้อ
ไหนก็มาแล้วนะซ้อมบ่อยอยู่ตรงนี้ อยู่แล้วแล้วดีให้มันเป็น กิจกรรมในทำเนียบนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกรอบๆนะครับนะ ถ้ามีอะไรอย่างอื่นก็ฝากท่าน